สวัสดีครับกลับมาพบกับคลิปจาก erena อีกครั้งนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะฮะ erena อยากจะพาเพื่อนๆนะครับไปแนะนำให้รู้จักกับอาชีพในเกมนะครับผมที่เราทุกคนรู้จักกันดีและหลายหลายคนก็ชื่นชอบนะครับผมอีกหนึ่งเสน่ห์นะฮะของเกมฮะโดยเป็นศิลปะจากประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับอาชีพที่ว่าก็คือซามูไรและนินจาครับโดยนี้ฮะเราจะมาแนะนำเกมที่มีธีมเกี่ยวกับซามูไรแล้วก็นินจานะครับให้กับเพื่อนๆได้ลองหามาเล่นกันดูนะครับผมมีเกมอะไรกันบ้างนั้นเราไปรับชมกันเลยครับ เกมแรกครับอารากามิ โดยเกมอารากามินะครับผมเป็นเกม action stealth นะครับผมสไตล์ cel shade นะครับผมซึ่งเราจะได้รับบทเป็นนินจา undead คนหนึ่งนะครับผมที่จะต้องไปจัดการกับศัตรูนะครับผมโดยตัวเราครับมีความสามารถในการที่จะควบคุมเงานะฮะทำให้เรื่องของเงาฮะซึ่งก็น่าจะเป็นระบบหลักของเกมนินจาหลายๆเกมนะหรือว่าเกม stealth เนี่ยมี tactic ลูกเล่นที่เยอะแยะมากมายนะครับผม ทั้ง skill ความสามารถพิเศษนะครับผมซ่อนในเงาหรือแม้กระทั่ง teleport ไปนะฮะโดยตัวเกมก็ได้รับคำชื่นชมนะจากเหล่านักเล่นเกมสาย stealth กันอย่างมากทีเดียวนะครับ เกมต่อมาครับ Shadow Tactics Blades of the Shogun ครับ โดยเกม Shadow Tactics Blades of Shogun นะครับผมเป็นเกมสไตล์ Tactical นะครับผมวางแผน Strategy นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นทีมผู้สร้างเดียวกับเกม Wasteland นะฮะแต่เปลี่ยนธีมนะฮะจากเรื่องของอเมริกันคาวบอยคาวบอยนะครับผมมาเป็นทางฝั่งตะวันออกนะครับโดยมีธีมเนื้อเรื่องที่เกี่ยวกับนินจานะครับผมแล้วก็ซามูไรครับซึ่งตัวเราจะได้รับเป็นทีมนักฆ่านะครับผมซึ่งมีหลากหลายอาชีพนะฮะนินจาซามูไรขโมยมือปืนนะครับซึ่งจะต้องช่วยเหลือโชกุนนะครับผมในการที่จะสู้ศึกสงครามครั้งนี้นะครับด้วยความที่ตัวเกมเป็นเกม strategy นะครับผมทำให้มีระบบการวางแผนที่มากมายนะครับการควบคุมตัวละครซึ่งมีความสามารถที่หลากหลายนะครับในการผ่านภารกิจหลายๆตัวพร้อมกันนะครับผมแล้วก็ใช้ความสามารถของแต่ละตัวในการที่จะผ่านด่านนั่นเองนะครับเป็นอีกเกมที่สาย strategy นะครับผมไม่ควรพลาดเลยทีเดียว เกมต่อมาครับผม Total War Shogun นะครับผม ซึ่งก็เป็นซีรีส์นะฮะในเกม Total War นั่นเองนะครับผมเกมสไตล์ Combat Strategy นะครับผมวางแผนการรบอย่างเข้มข้นนะครับโดยใน Total War ภาคโชกุนนะครับผมก็เป็นธีมที่วางไว้ในเนื้อเรื่องประเทศญี่ปุ่นนะครับผมในสงครามของประเทศญี่ปุ่นนะฮะช่วงเซคิงาฮาระอะไรพวกนั้นนะครับผมแล้วก็แน่นอนครับมีหมู่บ้านนะฮะที่เน้นในเรื่องของ unit นินจานั่นเองนะให้เราได้ใช้นะครับซึ่งก็เป็น unit ที่ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับผมถึงจะมีความเสี่ยงในการใช้งานนะครับแต่ว่านินจาคนเดียวก็สามารถพลิกสงครามได้เลยนะครับใครที่ชอบเล่นเกม Total War นะครับผมเป็นอีกภาคหนึ่งที่เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะต้องชื่นชอบอย่างแน่นอนครับ เกมต่อมาครับ Nioh เกมบนเครื่อง PlayStation โฟร์ นะครับ Nioh ครับเป็นเรื่องราวของซามูไรนะครับผมที่เราจะต้องรับบทอยู่ในช่วงญี่ปุ่นในยุคสงครามเซกิงาฮาระพวกโอดะโนบุนากะเช่นกันนะครับผมแต่มีธีมที่เกี่ยวข้องกับปีศาจนะครับมีเรื่องของพลังเหนือธรรมชาติเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับโดยจุดเด่นนะครับผมก็จะเป็นคล้ายๆกับเกมสไตล์ Souls นั่นเองนะฮะที่เพื่อนๆหลายคนรู้จักกันนะครับแต่มีจุดเด่นที่ stance นะครับผมหรือว่าท่าทางอาวุธที่เราเปลี่ยนหลากหลายนะครับอาวุธก็ทำให้มีความสามารถที่หลากหลายขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของผู้พิทักษ์นะครับผมระบบผู้พิทักษ์ที่เราสามารถนำสัตว์ผู้พิทักษ์นะครับเข้ามาเพิ่มพลังให้กับตัวเราได้นะครับผมซึ่งก็มีหลากหลายตัวนะให้ได้เก็บกันฮะและยิ่งภาคสองนะครับผมก็มีระบบที่จะสามารถเปลี่ยนร่างนะครับผมกลายเป็นยักษ์เพิ่มพลังเข้าไปอีกนะครับผมกับอาวุธใหม่ๆอีกมากมายนะครับเป็นอีกเกมนะที่คนเล่นแอคชั่นนะครับผมหรือคนที่ชื่นชอบเกมประเภท Souls นะครับก็น่าจะลองดูสักครั้งหนึ่งนะครับผม เกมต่อมาครับผม Onimusha Series นะครับ โดยซีรีส์เกม Onimusha นะครับผมก็เป็นซีรีส์ที่มีมาอย่างยาวนานแล้วนะครับตั้งแต่สมัย PlayStation ทู นะครับผมกับตัวเอกที่มากมายนะครับ เนื้อเรื่องหลักก็คือเราเป็นซามูไรนะฮะที่จะต้องไปปราบนะครับจอมมารโอดะโนบุนากะลงให้ได้นะครับซึ่งเขาก็คืนชีพมาหลายครั้งนะครับผมด้วยฝีมือของสัตว์ประหลาดจากอนาคตนะครับซึ่งเราที่รับบทเป็นซามูไรนะตัวเอกในแต่ละภาคนะครับผมก็จะต้องใช้พลังของอสูรนะครับผมเพื่อที่จะไปกำจัดเหล่าจอมมารพวกนี้ลงให้ได้นะครับเป็นเกมที่มีเนื้อเรื่องน่าติดตามมากๆนะครับผมแล้วก็เป็นแอคชั่นที่สนุกนะครับมีระบบที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวในเกมสมัยนั้นนะครับ เกมต่อมาครับผม Tenchu Series นะครับ อีกเกมหนึ่งนะดั้งเดิมของค่าย From Software ผู้สร้าง Dark Souls นั่นเองนะครับ โดยเกม Tenchu นะครับผมเป็นเกม ninja ครับ ซึ่งเน้นไปที่ระบบการ Stealth นะครับผมอย่างค่อนข้างเยอะทีเดียวนะฮะ โดยเป็นสมัย PlayStation หนึ่ง นะครับผมมาจนถึง PlayStation สอง แล้วก็ยุคหลังๆนะครับ ตัวเอกคนแรกก็คือริคิมารุนะครับผมต้นแบบของริกิใน Dota ทู นะครับ แต่วันนี้เราเป็น ninja นะ ซึ่งริคิมารุก็ต้องไปจัดการกับจอมมารนะครับผมปีศาจที่ถูกปลุกขึ้นมานะฮะที่พยายามจะข่มเหงประชาชนอยู่นะครับ แล้วเราก็จะต้องไปจัดการนะ ตัวเกมมีระบบที่ให้รางวัลกับการ stealth ค่อนข้างเยอะนะครับผมในการปลดล็อก skill ใหม่ๆนะครับทำให้ระบบ stealth เป็นหัวใจหลักของเกมนี้เลยทีเดียวนะครับ เกมต่อมาครับ Way of the Samurai โดยเกม Way of the Samurai นะครับผมเป็นเกมที่คล้ายๆกับเป็น จี ที เอ หรือ Yakuza นะครับแต่ว่าวางธีมไว้ที่ยุคของซามูไรนั่นเองนะครับผมเราจะได้รับบทเป็นซามูไรพเนจรคนหนึ่งนะครับผมซึ่งจะต้องดำเนินชีวิตเนื้อเรื่องนะครับอยู่ในยุคสมัยนะฮะก็มีอะไรให้ทำมากมายนะครับผมท้าดวลนะครับช่วยหญิงสาวหรือว่าทำภารกิจของชาวบ้านนะครับเป็นเกมที่จำลองการใช้ชีวิตได้อย่างน่าสนใจทีเดียวนะครับผม เกมต่อมาครับผม Ninja Gaiden Series นะครับ อีกเกมหนึ่งนะที่มีมาอย่างยาวนานตั้งแต่ยุค Famicom นะครับ แล้วก็ถูกพัฒนาต่อมาอย่างเรื่อยๆนะครับ โดย Ninja Gaiden นะก็เป็นเรื่องราวของริวฮายาบุสะนะครับ ปรมาจารย์ninja คนหนึ่งนะฮะที่จะต้องไปจัดการกับเหล่าสัตว์ประหลาดนะครับผมโดยในภาคก่อนๆนะครับภาคแรกๆ สมัย Famicom นู้นก็จะเป็นปีศาจจากยุคอดีตนะครับผมผ่านตะลุยผ่านด่านครับแต่เกมที่ได้รับความนิยมครับก็คงจะเป็นในช่วงยุคของเครื่อง Xbox นะครับผมซึ่งได้รับการอัปเกรดพัฒนาขึ้นนะกลายเป็นเกมแอคชั่นอย่างเต็มตัวนะครับมีความยากที่ท้าทายผู้เล่นมากๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็วางยุคอยู่ในอนาคตซึ่งน่าสนใจนะครับในการที่จะต้องต่อสู้ครับทั้งปีศาจแล้วก็หุ่นยนต์จากศัตรูนะครับผมเป็นอีกเกมที่มีแอคชั่นมันมากๆนะครับผมใครชอบเกมยากๆท้าทายเนี่ยก็อยากให้ลองกันเช่นกันนะครับ เกมต่อมาครับผม Sekiro Shadow Die Twice อีกเกมหนึ่งจากค่าย From Software นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็เกม Sekiro นะครับผมจะถูกพัฒนาเป็นเกมภาคต่อของเกม Tenchu Series นะครับ แต่ด้วยความที่มีระบบใหม่ๆ มากมายนะครับ ถูกก็เลยตัดสินใจนะครับ แยกออกมาเป็นเกมเดี่ยวๆของตัวเองเลยดีกว่านะครับ โดย Sekiro Shadow Die Twice ครับผมที่เราจะรับบทเป็นหมาป่าพเนจรนะครับผมก็คือninja ที่เจ้านายของเรานะครับผมถูกจัดการแล้วก็ถูกจับไปนั่นเองนะครับ แล้วเรามีหน้าที่จะต้องตามกลับไปและสำคัญคือเราเป็นninja พิเศษนะครับ ก็คือฆ่าไม่ตายนะฮะจะต้องฆ่าสองทีอย่างชื่อเกมนั่นเองนะครับทำให้ตัวเกมมีความสนุกมากๆนะครับผมระบบที่เราจะต้องตายแล้วก็ฟื้นขึ้นมากลายเป็นระบบหลักอย่างหนึ่งของเกมนะครับที่อาจจะช่วยให้เราผ่านด่านศัตรูได้เลยนะฮะตัวเกมผสมผสานระหว่าง stealth นะครับผมแล้วก็การห้อยโหนนะฮะรวมไปถึงการสไตล์การต่อสู้คล้ายๆ Dark Souls นะฮะแต่เกมนี้จะเน้นไปที่การ parry หรือการปัดป้องอย่างดุเดือดนะครับผมเลือดของศัตรูอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องให้ความสำคัญมากเป็นอันดับหนึ่งนะครับผมแต่กลายเป็นหลอดค่าการปัดป้องนะฮะที่เราจะต้องเน้นไปที่การกดป้องกันนะให้ตรงจังหวะหลายครั้งนะครับผมทำให้เป็นเกมที่มีความท้าทายอย่างมากนะฮะมีผู้ชื่นชอบมากมายนะครับแล้วก็เป็น Game of the Year ด้วยนะครับ
My lord, I have come for you.
เกมสุดท้ายที่อยากแนะนำฮะคงหนีไม่พ้นเกมนี้ครับ Ghost of Tsushima ครับ โดย Ghost of Tsushima นะครับผมเป็นเกมบนเครื่อง PlayStation โฟร์ นะฮะซึ่งก็ได้รับความนิยมอยู่ในตอนนี้นะครับ ตัวเกมนะฮะถูกเซตวางไว้ในยุคซามูไรสมัยก่อนนู้นเลยครับ สมัยที่ยังไม่มีninja เลยนะครับ ซึ่งเราก็จะได้รับบทนะฮะเป็นนักรบคนหนึ่งนะครับผมที่พ่ายแพ้สงครามจากการรุกรานของมองโกนะฮะชื่อจินซาคาอินะครับแล้วก็เราจะต้องกอบกู้บ้านเมืองไปให้ได้นะครับโดยตัวเกมก็จะเล่นแล้วระหว่างความรู้สึกของจินซากาอินะครับในการที่จะต้องรักษาวิถีซามูไรนะฮะเกียรติต่างๆที่เราจะต้องรักษานะครับหรือเราจะใช้วิถีแห่งninja นักฆ่านะครับผมหรือที่ในเกมเรียกว่าปีศาจนะครับผมเพื่อที่จะชนะสงครามนี้ให้ได้โดยไม่เลือกวิธีการนะครับทำให้เป็นเกมที่มีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจมากๆนะครับตัวเกมเป็น Open World นะครับผมโลกอันกว้างใหญ่นะฮะที่สามารถท่องได้อย่างอิสระนะครับกราฟิกที่สวยงามถึงขีดสุดนะครับผมในเครื่อง PlayStation โฟร์ แล้วนะครับ เป็นเกมที่มีระบบการโหลดที่รวดเร็วมากๆนะฮะ แล้วก็มีอะไรให้ทำมากมาย ตัวเกมกำลังจะอัปเดตโหมดนะครับผม Legend ที่เป็นโหมดผู้เล่นหลายคนนะครับผมเพื่อที่จะช่วยกันเล่นนะครับผมตะลุยไปในโลกที่มีเหล่าปีศาจร้ายนะลุกรานอยู่นะครับผมก็น่าสนใจทีเดียวครับสำหรับเกม Ghost of Tsushima นะครับใครที่มี PlayStation โฟร์ นะครับแอดบอกเลยว่าไม่อยากให้พลาดเกมนี้จริงๆนะครับเป็นอีกเกมที่สนุกมากๆเลยทีเดียวครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับเกมซามูไรและนินจาที่ทาง erena คิดว่าดีที่สุดนะครับผมที่เพื่อนๆอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองไปหามาสัมผัสกันดูนะครับผมก็คิดเห็นอย่างไรนะครับผมสามารถคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับผมที่ช่องด้านล่างนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe นะฮะแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะฮะแล้วพบกันใหม่นะครับผมทุกวันพุธนะฮะสำหรับคลิปหน้าเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวค่อยดูกันนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันสวัสดีครับ